โอ้ไม่ศึกษาอะไรหรอกซื้อก็คือให้เป็นไฟอย่างเดียวอะตัวแรกก็สามแสนบาท <laughs> มารู้ทีหลังโอ้โห ราคาสูงพอได้เหมือนกันแต่ว่าซื้อแล้วก็ซื้อเลยไม่ได้คิดอะไรอากาศดินน้ำที่อำเภอพบพระเนี่ยมันสมบูรณ์ไง ก็อยากให้ เป็นถิ่นเรื่องควายงาม ให้มีชื่อเสียง เหมือนกับที่อื่นที่เขามีมีกันบ้าง
คลิปนี้สนับสนุนโดยกาแฟเพชรมหาชัย เพื่อให้คุณได้เข้าถึงรสชาติความเป็นสุดยอดของกาแฟไทย และสุดยอดของกาแฟโลก โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สาม I am Buffalo วันนี้อยู่ที่เพชรมหาชัยฟาร์ม อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีแหล่งน้ำที่ดีด้วย คอกควายที่นี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อยู่ในอาณาจักรของตัวเองนะคะ ท่ามกลาง สวนมะพร้าวแล้วก็สวนกุหลาบค่ะ แล้วก็มีแปลงหญ้าใหญ่มาก บรรยากาศดีสุดๆนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวของเพชรมหาชัยฟาร์มวันนี้จะเป็นอย่างไร เชงจะพาไปให้ทุกคนรับชมกันค่ะ
เริ่มเลี้ยงควายก็ที่มาก็คือเหมือนสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็จะเชื่อหมอดูสักหน่อยเองนะ เขาก็ทักบอกว่า ลองไปซื้อควายมาเลี้ยงสิ ควายเลี้ยงเขาดีๆนะ เขาจะค้ำคูณให้สุขภาพเราดีขึ้นตัวแรกก็สามแสนบาท <laughs> มารู้ทีหลังโอ้โห ราคาสูงพอได้เหมือนกันแต่ว่าซื้อแล้วก็ซื้อเลยไม่ได้คิดอะไรกะมาเลี้ยงแบบ ให้ให้ให้เขากินดีอยู่ดีเขาจะได้ มีผลสะท้อนกลับมา ให้สุขภาพเราดีอะไรเงี้ย แค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอมาสักเดือนหนึ่งสองเดือนผ่านไปเนี่ย มันก็มีความสุขดี <laughs> ก็เลย คิดอะไรต่ออะไรเรื่อยเฉอยอีกก็เริ่มซื้อเริ่มศึกษา เริ่มหาแม่พันธุ์ต่างๆหลายๆสาย
เฮียอ้วนเจ้าของที่นี่นะคะ เพิ่งเริ่มเลี้ยงควายได้ไม่นานค่ะ และแกก็มีความคลั่งนะคะ อยากจะทำควายใหญ่บวกควายงามค่ะ จึงนำเข้าพ่อพันธุ์มาหนึ่งตัวนะคะ มีชื่อว่าเจ้าเพชรมหาชัยค่ะ ซึ่งเป็นลูกของรุ่งเพชรนะคะ กับแม่สายเพชรอุดรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของเจ้าเพชรมหาชัยกันนะคะ ว่าเพชรมหาชัยเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงค่ะ
ก็หาไปเรื่อยๆก็คือเจอเหมือนกันน่ะแต่ก็ไม่ถูกใจ พอดีไปเจอเจ้าเพชรมหาชัยเนี่ยที่สุรินทร์นะคนที่ขายไฟล์มาให้แกแนะนำให้รู้จักแล้วก็ส่งรูปคุยกันทาง โทรศัพท์นะ วิดีโอคอลคุยกันแล้วก็เลยเห็น ก็ชอบอ่ะ <laughs> ก็เลยไปขอแบ่งเข้ามาอยากได้ใหญ่บวกงามนี่แหละอยากทำให้สำเร็จ
เฮียอ้วนคะพูดถึงพ่อพันธุ์ตัวนี้ของเราที่มีอยู่ตัวนี้มีชื่อว่า
ชื่อเพชรมหาชัยเจ้าเจ้าเพชรมหาชัย
เพชรมหาชัย ค่ะ เจ้าเพชรมหาชัยนี่เป็นลูกใครคะพ่อเขาคือ
พ่อก็ ลุงเพชรฮะ
พ่อลุงเพชร
ลุงลุงเพชรบ้านติ๊กไฟไทยฮะ
ค่ะ ส่วนแม่
แม่แม่จะเป็นสายเพชรอุดร
ค่ะ
ครับอยู่ที่สุรินทร์นะฮะ
ค่ะตัวนี้เกิดจากการผสมเทียม
ใช่ครับ
ค่ะ เฮียไปเจอเพชรมหาชัยได้ยังไงคะ
ก็ หาอยู่ตอนนั้นคือส่วนตัวแล้วชอบความหนาของลุงเพชรอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยหาหาก็เจอหลายตัวเหมือนกันแต่ไม่ชอบใจพอดี มีน้องคนหนึ่งรู้จักเขาส่งมาให้ดู
ค่ะ
ก็ชอบ ว่าหนาดีแต่ตอนนั้นเขายังจ่อยๆอยู่
ค่ะ
<laughs> ครับ
ตอนนั้นที่ได้มานี่เพชรมหาชัยอายุเท่าไหร่คะ
ก็ สามปีต้นๆนะฮะ
สามปีต้นๆแต่ยังใจๆอยู่
ใช่ ยังจ่อยๆอยู่
แล้วก็พอมาอยู่กับเรามาถึงตอนนี้นี่โอ้โห
<laughs>
เต็มมาก สวยเลยความโดดเด่นของเพชรมหาชัยที่ที่เฮียอ้วน เห็นแล้วชอบในตัวเพชรมหาชัยคืออะไรคะ
นี่แหละครับหน้าตาฮะหล่อ
หน้าตาหล่อ
<laughs> ใช่แล้วก็ความหนาก็เหมือนพ่อเขาอ่ะ
ค่ะตรงตรงตามที่อยากได้
ใช่ครับ
เป็นควายที่มีความหนาหน้าตาหล่อนี่ เพชรมหาชัยนี่คุมฝูงของเฮียนี่มีกี่ตัวนะคะฝูงตอนนี้แม่พันธุ์
ครับ เฉพาะแม่พันธุ์มีสิบกว่าตัวแล้วฮะ
สิบกว่าตัวค่ะก็ตอนนี้ทับ
ใช่
เพชรมหาชัยขึ้นไปแล้วหก
หกหกหกแม่ฮะ
แม่ หกแม่
กำลังตั้งท้องอยู่หกแม่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวรอดู อ่าลูกของเพชรมหาชัยตอนนี้อายุสามปีเท่าไหร่นะคะที่เฮียบอก
เกือบจะชนสี่ปีแล้วครับสามปีเท่าไหร่นะสามปีประมาณสามปีสิบฮะสามปีสิบเดือน
ค่ะ นอกจากคุมฝูงของของเฮียแล้วเฮียวางแผนกับเพชรมหาชัยไว้ว่ายังไงบ้างไหมคะ ในตัวเขาแบบว่า
วางแผนเลยยังยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเราอยากเลี้ยงและอยากดูลูกของเขาก่อนว่า ออกมาดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเรื่องทำน้ำชงน้ำเชื้อนี่ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน <laughs> อยากอยากอยากดูลูกเขาว่าเขาส่งลูกดีไหมแล้วแม่ฝ่ายที่พยายามซื้อมานี่ก็แบบว่า
ค่ะ
มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไง
ค่ะ
ก็มาจากสายต่างๆรวมๆ
ลองดูว่าเพชรมหาชัยจะจ่ายลูกกับแม่ต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ค่ะโอ้โหแต่ควายที่นี่ น่าอิจฉามากเลี้ยงในพื้นที่ที่แบบ ธรรมชาติแล้วก็เป็นอาณาจักรของเฮียอ้วนเขาเลยนะคะ ตรงนี้ สมบูรณ์มากทั้งน้ำทั้งหญ้า เดี๋ยวดูตัวรอบๆของเพชรมหาชัยหน่อยค่ะ เดี๋ยววนวนให้ คุณผู้ชมได้ดูตัวของเพชรมหาชัยหน่อย อือหือ นี่ ด้านหน้านะคะ ดูหน้าตา ชัดๆ เพชรมหาชัยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือคอกเดิมคอกแรกเริ่มเลยค่ะ ที่เฮียอ้วนสร้างคอกเอาไว้เพื่อเริ่มต้นเลี้ยงควายนะคะ จากควายคู่แรกที่แกนำเข้ามา เฮียอ้วนบอกว่าควายนำเข้ามาเลี้ยงเนี่ยก็ยังสร้างคอกสร้างคอกแบบผิดๆถูกๆอยู่เลยนะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะควายกว่า สามสิบ ตัวนะคะ ที่มีอยู่นะตอนนี้ทำให้เฮียอ้วนต้องขยายคอกใหม่ค่ะ นี่ก็กำลังทำการก่อสร้างนะคะเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ข้างบนนั้นก็เกตที่นะคะทำบ่อน้ำให้ควาย นี่เป็นการขยายพื้นที่เพื่อรองรับควายของเฮียอ้วนค่ะ ที่มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ควายตัวแรก แล้ว
ซื้อโดยไม่รู้อะไรเลยก็ซื้อ <laughs> แล้วก็มาศึกษาทีหลัง
แล้วลูกนี้ล่ะคะ
ก็นี่แหละลูกเขาลูกช้างอุดร ในใบนะ
ค่ะ
พอซื้อมาก็คลอดวันวาเลนไทน์พอดีอะตัวเนี้ย
อ๋อ ซื้อ ซื้อตอนท้องมา
ซื้อตอนท้องแก่แล้วด้วย
ค่ะ อืม ลูกช้าง แล้วเฮียไปได้แม่นี้มาจากไหนคะ
ก็นี่แหละที่ว่าได้มาที่
จากน้องที่เป็นเซลล์นี่เหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ ก็คือที่เฮียบอกก็คือว่าที่พบพระเนี่ย มีอยู่สอง สองเจ้าที่เลี้ยงควายเป็นแบบ
ไฟไฟสวยงาม
ควายสวยงามควายอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีน้องอีกคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นเซลล์อยู่แถวพบพระ แล้วก็เฮียมีแค่สองเจ้าเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นตัวแรกที่เฮียซื้อมาจากน้องเขาในราคา
ก็
สามแสนบาท
ซื้อมาไม่ได้คิดอะไรเลยกะซื้อมาเลี้ยงดูแล้วให้ออกลูกอะไรประมาณแค่นั้นนะ
ค่ะ
ไม่ได้มีมิติอะไรเลยแต่พอเลี้ยงเลี้ยงไปมิติมันเกิดขึ้นเอง
แล้วก็ได้เป็นลูกตัวเมีย
ได้ลูกตัวเมีย
หูหมานมากคอกนี้ ได้ลูกเป็นตัวเมีย ทั้งนั้นเลย ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ทีเด็ดอีกหนึ่งตัวของเฮียอ้วนก็คือชื่อว่า
ครับ วาสนาฮะ
ค่ะ เฮียได้แม่วาสนามายังไงนะคะ อีกอีกสักรอบหนึ่ง
ก็พอดีมีเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่อำเภอเดียวกันแกมีเพื่อนอยู่ที่พิจิตร
ค่ะ
ซึ่งแกเลี้ยงควายอยู่แล้วพอดีแกมีปัญหาอะไรแกถ่ายออก
ค่ะ
เออแกก็เรียกให้ไปดูว่าชอบไหมก็เลยขับรถไปดูกับแกแล้วก็ชอบแล้วก็ขอแบ่งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เห็นเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นควายของคอกครูปรีชาออกมาจากคอกครูปรีชา
ค่ะ โอ้โห แม่ตัวนี้ ไม่ธรรมดานะคะส่งลูกไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ ดูลักษณะ เนื้อตัวไอ้ตอนตอนนี้สถานะของแม่เขานี่คือ ท้องอยู่ใช่ไหมคะ
ท้อง ท้อง
ท้องกับ
เจ้าเพชรมหาชัยฮะ
เพชรมหาชัย ดูลักษณะของแม่หู ใหญ่มาก ทรงตัวดีนะคะซึ่งออกมาจากข้อของครูปรีชาเชนก็ได้โทรเช็คตรวจสอบข้อมูลจากครูปรีชาแล้วนะคะก็คือมีแม่ควายออกจากข้อครูปรีชา ตอนนั้นนะออกตั้งแต่ยังเป็นควายนางอยู่อายุประมาณ ปีหนึ่งนะคะออกจากข้อครูปรีชาไปสองตัวขายให้กับเสียทางพิษณุโลกรอยต่อพิจิตรนี่แหละ
ครับ
ดังนั้นก็ แม่ตัวนี้มีสายเท่าที่ครูปรีชาเล่าให้ฟังก็คือเป็นสายของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนั่นเท่ากับว่าแม่วาสนานี่ เป็นควายสายเจ้าหนุ่มมาเลยแล้วเราเห็นผลงานในการส่งลูกเขาออกมานี่คือไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
อย่างน้องมีนานั้นพ่อเขาก็คือ
เพชรลำพู
เพชรลำพูที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้ออกมาดีเลยทีเดียวอันนั้นเป็นแบบ ดาวดวงต่อไปเฮียก็ว่าจะเก็บไว้เป็นแม่บล็อกของฟาร์ม
แม่บอกครับ
ค่ะนี่คือ
จะได้พัฒนาต่อไป
นี่คือแม่แม่ส่งลูกอีกหนึ่งตัวที่เด็ดเลยนะคะของเฮียอ้วน
ครับ
แม่วาสนา นี่เป็นลูกสาวของแม่วาสนาของเฮียอ้วนนะคะ แม่วาสนาผสมกับเพชรลำพูที่ เคยอยู่กับเสี่ยโอเดินสนามได้แชมป์ได้ลูกสาวออกมาเป็นตัวนี้เป็นแม่ที่ตัวแม่วาสนาเองก็มีสายเลือดทางอุทัยมาลึกๆเลยที่สืบได้นะคะเมื่อสักครู่นี้กับครูปรีชาก็คือ แม่วาสนาเนี่ยเป็นสายเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ด แล้วก็ดูให้ลูกออกมาไม่ธรรมดาตัวเมียเจ็ดเดือนนะคะ ยาว ตัวเนื้อตัวมาดีเลย นี่เฮียอ้วนบอกว่าจะเก็บไว้เป็นแม่บล็อกอีกหนึ่งตัวของ ที่ฟาร์มนะคะ หืม ไปหาแม่ไหมดูสิ
ชื่อน้องมีนา
ชื่อน้องมีนาค่ะ
จ้ะ <laughs> อันนี้ก็ ก็หวังอยู่เหมือนกันนะเพราะท้องโก้เมืองเพชรเหมือนกัน
อืมแม่เผือกใหญ่ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะเฮีย
<laughs> ดอกคูณฮะ
แม่ดอกคูณเป็นความหวังของเฮียอ้วนเพราะว่าผสมกับเจ้าโก้เมืองเพชรไป แม่ดอกคูณ ต้องเห็นด้านข้างนะคะใหญ่มากตัวใหญ่มากนี่เฮียเปิดให้ดู
มามา
ดอกคูณ
อะไร มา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 
นี่ ดูตัวนะคะ หนาใหญ่มากท้องอยู่ใกล้คลอดแล้วไหมคะเฮีย
น่าจะใกล้แล้วฮะ
หู ยังหนา อืมท้องใหญ่แล้ว เป็นความหวังอีกหนึ่งตัวรอลุ้นเผือกยักษ์เลยนะคะ กับแม่ดอกคูณ เพราะว่าพ่อเจ้าโก้นี่ก็ใหญ่ไม่ธรรมดา อือหือ เดินนี่หลังท้ายเพื่อนเลยนะคะ หนักท้อง
<laughs> ไป อุ้ยอายอุ้ยอาย
<laughs> อุ้ยไอ อุ้ยอายมาก เอาละค่ะ ตัวนี้ที่เห็นคือชื่อว่า
น้องน้องแพรวน้องแพรว
น้อง น้องแพลวใช่ไหมคะพี่อ้วน น้องแพลวนี่เป็นลูกใครคะ
ลูกช้างอุดรฮะแม่เขาก็เพชรอุดร
อายุเท่าไหร่นะคะตอนนี้
สิบสองเดือน
หนึ่งปี อายุหนึ่งขวบ อื้อหือ เฮียอ้วนเห็นอะไรในตัวน้องแพลวคะถึงนำน้องแพลวเข้ามาอยู่ที่ฟาร์ม
ตอนนั้นเหรอเขายังตัวเล็กๆอยู่แต่ว่าไปซื้อแม่เขาฮะแม่เขาท้องป่าปังด้วยแล้วก็อันนี้เป็นลูกเดินตาม
อ๋อ แม่ที่ใกล้คลอดท้องท้องป่าปัง น้องแพลวเดินตามมา
ใช่ ใช่ครับตอนนั้นมาก็ยังตัวเล็กๆแล้วก็มาเลี้ยง
อื้อหือ
สี่
โดดเด่นมากคือสีผิว
ครับ
สีผิวแบบว่าเหลืองทองมากสวยเลยนะคะ แล้วก็แข้งขายาว ตัวนี้ก็เป็นอนาคตอีกหนึ่งตัว
แม่บล็อกเลยแหละตอนนี้
แม่บล็อกเลย เฮียเก็บไว้เป็นแม่บล็อก
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ อ่าเท่าที่เชงเห็นของเฮียอ้วนน้องแพลวนี่ก็คือ เนื้อตัวจะได้มาจากทางสายลึกๆจากฝั่งพ่อที่เป็นช้างอุดร ปู่เขาขึ้นไปเป็นช้างอุทัย สายพ่อของช้างอุทัยก็จะเป็นดาวใหญ่พ่อของดาวซีพีนะคะนั่นก็จะเป็นสูงใหญ่ยาว ก็คือจะเป็นสายดาวมาอยู่แล้ว ก็จะอยู่ในตัวของน้องแพลว แล้วก็สีผิวสีขนแบบนี้ สีตัวแบบนี้ก็คือสีตามอัตลักษณ์ควายไทยที่คนเล่นควายตามหาอยู่นะคะ ตัวน้องแพลวก็ถือว่าสวยเลย ทรงตัวเหลี่ยมตัวมาใช้ได้นะคะ แข้งขายาวเป็นสไตล์ของเอ่อลูกช้างเนาะ เราจะเห็นอยู่แล้วว่าจะยาวลอยสูงขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวเนื้อตัวจะตามมาทีหลัง นี่ตัวเด็ดอีกหนึ่งตัวน้องแพลวของเฮียอ้วนนะคะ อื้อหือ อนาคตแม่บล็อก
ยังยังไม่เปิดครับตัวนี้
<laughs>
<laughs> ขอเอาไว้ทำแม่บล็อก
คนตามหาสีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสายของสายดาวอยู่ในตัว เป็นอุทัยผสมอีสาน
อ๋อ
แต่เฮียไม่เปิดนะคะ เหรอคะ
ยังไม่เปิด
<laughs> สวย ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะเฮีย
<laughs> อ๋อน้องข้าวหอม
น้อง น้องข้าวหอม
ครับ
พ่อของน้องข้าวหอมคือ
เพิ่มโชคอุทัยอะฮะ
ค่ะ แล้ว
คอกพี่พี่มนตรีอะ
ค่ะ แม่ข้าวหอม
แม่ข้าวหอมเห็นแกบอกว่าเป็นสายเพชรอุดรเหมือนกัน
ค่ะ เฮียอ้วนไปเห็นอะไรในตัวข้าวหอมคะ
ก็
ตัวนี้
เห็นขาสวย <laughs> ทรง
แข้งขามา
ทรงเขาก็โอเคก็เลยว่าอยากจะเอามาเป็นแม่บล็อกนะฮะ
ค่ะข้าวหอมอายุเท่าไหร่นะคะตอนนี้
ปีสามเดือน
หนึ่งปีสามเดือน
สิบห้าเดือน
ค่ะ ใช่เลยเล็บ กลมบล็อกมาเลยนะคะตัวนี้ โอ้โห หนึ่งปีสามเดือนตัวนี้อ่าง
เล็บได้พ่อเขาแล้ว
ค่ะ
พ่อเขาก็เล็บสวย
ใช่ เล็บหนา น้องข้าวหอมโอ้โหเฮียไป เฮียก็ไปเลือกควายเอง
ใช่ครับวันนั้นไป ไปที่คอกแกครับ
ไปเห็นกับตาแล้วก็เลือกเอามาเลือกด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮียนี่ ไปดูมาไม่ได้ซื้อแบบช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์นะคะต้องไปดูตัวจริง
<laughs> ก็ดูบ้างซื้อบ้างแล้วแต่
แต่แต่ความแตกต่างมันจะเห็นชัดเจนเลยควายที่เราได้ไปเห็นตัวจริงเนาะกับกับในภาพนะคะ
ใช่ครับ
นี่แต่ถือว่าเฮียอ้วนนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่า ไปดูให้เห็นกับตาถึงที่ถึงถิ่นแล้วก็เลือกเองกับมือ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นแม่บล็อกอีกหนึ่งตัวของ เพชรมหาชัยฟาร์ม
ครับ
น้องข้าวหอม ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่นะคะคนงานก็กำลังเก็บมะพร้าวขึ้นรถกันอยู่เลยค่ะแล้วลึกเข้าไปข้างหลังตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นสวนมะพร้าวใหญ่เลยค่ะซึ่งเป็นของเฮียอ้วนนะคะ ควายที่นี่ก็ถูกเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติค่ะปล่อยให้อยู่ในสวนมะพร้าวนี่แหละนะคะบนพื้นที่เนินเขา กว้างใหญ่เลยค่ะของแกหมดเลยนะคะนี่เป็นแบบธรรมชาติสุดๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอากาศที่พบพระนะคะอย่างที่ทุกคนทราบนะคะอากาศที่นี่จะเย็นตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็มีแหล่งน้ำที่ไหลผ่านในพื้นที่ของแกด้วยนะคะนั่นทำให้ที่นี่เป็นสุดยอดพื้นที่ในการเลี้ยงควายเลยค่ะ
เช้ามาก็ เอาพวกข้าวโพดสับ ปนกับฟางอะไรเงี้ยมันจะมีเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ปั่นใช่ไหมแล้วก็มาให้กินเช้า พอกินเสร็จก็ปล่อยลงน้ำลงอะไรพอกลางวันก็เรียกเข้าคอก ตอนเย็นก็เลี้ยงอีกมื้อ ไม่ได้มีพิถีพิถันอะไรฮะก็เลี้ยงแบบอย่างนั้นแหละครับ อากาศดินน้ำที่อำเภอพบพระเนี่ยมันสมบูรณ์ไง ก็อยากให้ เป็นถิ่นเรื่องไฟงาม ให้มีชื่อเสียง เหมือนกับที่อื่นที่เขามีมีกันบ้าง คือการเลี้ยงเนี่ยเราก็ทำเหมือนอาชีพเสริมใช่ไหม มีกำลังน้อยก็เลี้ยงน้อยกำลังเยอะก็เลี้ยงเยอะ
นี่คือลานตากขี้ควายของเฮียอ้วนค่ะ ด้วยความที่เฮียอ้วนทำสวนเยอะมากนะคะ แล้วก็มีสวนกุหลาบด้วย ไหนจะสวนพืชผลทางการเกษตรอีก นั่นก็ทำให้ ขี้ควายของที่นี่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ใช้ใส่ต้นไม้นะคะ ของเฮียอ้วน โอ้โห ลานใหญ่เลย นี่คือแหล่งน้ำที่ไหลผ่านฟาร์มของเฮียอ้วนเลยนะคะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ ที่นอกเหนือจากแหล่งน้ำที่เฮียอ้วนขุดเอาไว้เพื่อเป็นบ่ออาบน้ำให้กับควายนะคะ ก็ยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติให้ควายได้ลงมาเล่นน้ำด้วย นี่จึงเป็นความพิเศษมากของที่นี่ค่ะ แล้วเฮียอ้วนก็พร้อมที่จะรับแขกนะคะ ต้อนรับแขกทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มค่ะ เชงจะขึ้นเบอร์ของเฮียอ้วนเอาไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มควายของเฮียอ้วนค่ะ เพราะฉันคือควาย I am Buffalo.